ประทับใจ สปีชเบลล่า จากนางรองสู่นางเอกขวัญใจมหาชน คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ รางวัลเกียรติยศ ละคร นักแสดง ทรงคุณค่าตลอดกาล จากเวทีคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 20 นางเอกสาวเบลล่าราณี ก็ทำให้ชาวเน็ตและแฟนละครต้องซาบซึ้งกับสปีชสุดทัดใจ เมื่อเบลล่าเล่าย้อนเส้นทางในวงการกว่า 17 ปี จากนักแสดงประกอบ นางรอง มาสู่นางเอกขวัญใจประชาชน ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลย โดยเบลล่าบอกว่าชีวิตเบลเปรียบเหมือนม้าแข่งที่ไม่ใช่ตัวเต็ง เบลใช้เวลาหลายปีในฐานะเด็กฝึกช่อง 3 นั่งรถตู้จากธรรมศาสตร์รังสิตมาที่ช่อง 3 หลายปีค่ะ เบลเล่นเรื่องแรกเป็นนางร้าย รอยมาร เรื่องที่ 2 เป็นนางรอง ละครเย็น ส่วนเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์กว่าจะเป็นกองแก้วก็แคสหลายรอบมาก ภาพยนตร์เรื่องแรกของเบลไม่ได้เป็นนางเอก เรื่องที่เป็นนางเอกก็ไม่ได้เข้าฉาย เบลใช้เวลากว่าจะมาเป็นเบลล่าในวันนี้ 14 ปีค่ะ ที่เบลเล่ามา เบลอยากจะบอกว่าเบลเหมือนทุกคนค่ะ ไม่ได้สวยงาม มีความผิดหวัง มีคำดูถูก มีคำวิจารณ์ มีการอดทนรอ คนเราไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรก และอาจจะสำเร็จในครั้งที่ 100 ด้วยซ้ำ และบางครั้งความพยายามเป็นร้อยครั้ง ไม่พอต้องใช้โชคด้วย แต่ถ้าเราตั้งใจและพร้อมตลอดเวลา เมื่อจุดเปลี่ยนมา เราจะพร้อมคว้าไว้ทันที อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือว่าการกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจของเรา แต่ว่าคุณจงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ